โหล อยู่ไหนอยู่
อยู่บ้านค่ะ แล้วพี่อยู่ไหน
อยู่บ้านเราเว้ย พังงา
มารับสิ
ตังค์ไม่ค่อยมีโย ไม่ได้ทำการเอง ขี้ยางก็เหม็น ไม่ได้ไปแค่
คิดถึงจะแย่ อยากไปพังงา
ที่เที่ยวละเอ ไปเลยดีกว่า งานกาชาดพังงา คนมาละโฮเอ ทะเลภูเขาน้ำตกสวยงามตา รักพี่หนุ่มเมืองพังงา รับรองว่าไม่ผิดหวั